การดูหมิ่นในหลวงก็คือดูหมิ่น โค่นชาติบ้านเมืองเพราะนี่เป็นหัวใจของชาติ นี่จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย การดูหมิ่นในหลวงใครจะหาคนดีเหมือนในหลวงนี่หาที่ไหนลองไปหาดูสิ ผู้ที่ดูหมิ่นนั่นละเป็นคนเก่งขนาดไหนจึงไปดูหมิ่นในหลวงได้ลงคอ นี่เราแยกออกมาพิจารณาอย่างนั้นสิ คนที่ดูหมิ่นนั่นน่ะกับในหลวงเอามาเทียบกันแล้วมันก็เหมือนตัวหนูตัวหนึ่งกับช้างตัวหนึ่งนั่นแหละ ความดีมันหนักมากกว่ากันอย่างนั้นมันใหญ่โตกันมาก ความดีของในหลวงเท่ากับช้างตัวหนึ่งหรือภูเขาลูกหนึ่ง ความดีของคนนั้นถ้าจะมีบ้างก็เท่าหนูตัวหนึ่ง แล้วก็ไปดูหมิ่นในหลวงได้ลงคอเป็นคนประเภทใด ขอให้ท่านทั้งหลายได้คิดทุกคนทุกหัวใจนะ เราหาคนดีอยู่แล้ว เราเองก็อยากเป็นคนดีเมื่อเห็นคนอื่นดีเราควรจะชมเชยสรรเสริญเราแม้เราทำไม่ได้เราก็ควรชมเชยคนดีเพราะโลกอยู่ได้ด้วยของดีคนดี ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยของชั่วคนชั่ว นี่แหละเป็นกระทู้ข้อหนึ่ง เป็นเรื่องใหญ่โตอยู่มากการดูหมิ่นในหลวงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยคือการทำลายหัวใจของชาติบ้านเมือง และทำลายความดีที่ชาติมุ่งหวัง ในหลวงเป็นคนที่ดีมากที่สุด เราหาได้ที่ไหนในเมืองไทยเรานี่ พระองค์เสด็จ เมื่อเสด็จนี่เราก็เคยเห็นไม่ใช่หรือไม่ได้อยู่เลยเหมือนกังหัน เพราะความห่วงชาติบ้านเมือง รักประชาราษฎรเพราะเป็นลูกของท่าน แล้วเราจะหาใคร ได้อย่างในหลวงทำไมจึงไปตำหนิได้ในหลวงได้ลงคอคนคนนั้นเป็นคนประเภทใด พิจารณาดูสิคือประกาศความ เลวร้ายของตัวเองนั่นแหละให้โลกได้เห็น เราอย่าว่าเข้าใจว่าจะได้คะแนนสักหนึ่งคะแนนเลยชิบหายป่นปี้คนคนนั้น ความเสียหายปากสกปรกปากทำลายทั้งชาติทั้งบ้านเมือง ทำลายความดีของคนซึ่งเป็นผู้มุ่งอยู่ด้วยกันอยู่แล้วทั้งแผ่นดินทั้งโลก มุ่งต่อคนดีความดีแม้เจ้าของทำไม่ได้ก็ยังมีความมุ่งหวัง ยังบูชาคุณของคนดี เคารพเลื่อมใสยินดีแม้เราทำไม่ได้ก็ตามนี่จะประตำหนิในจุดเช่นนั้นแล้วแสดงว่าคนนี้เป็นคนที่ทำลายโลกได้อย่างร้ายแรงมากเป็นคนเลวมากอย่าถือเป็นคติตัวอย่าง ไม่ดี
ผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของคนไทยทั้งชาติ ที่ทำให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลก อยู่กันอย่างมีความสุข ความเจริญมาได้ทุกวันนี้ ภาพแห่งความประทับใจนี้จะเป็นภาพที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ของโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะได้มีการเผยแพร่ออกไป ทั่วโลกนะครับให้ได้ชื่นชมพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยของเราครับ ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั่วทั้งโลก พระองค์ได้ทอดพระเนตรพวกเราประสบนิกรชาวไทยอยู่นะครับในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลก ผมเชื่อมั่นนะครับว่าประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลกมีความปลื้มปิติยินดีและโชคดีที่เราคนไทยได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ครับ
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังเสด็จพระราชดำเนินกลับขึ้นประทับยังโรงพยาบาลศิริราชนะคะบริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติดิฉันใคร่ขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัสในการเสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อสักครู่นี้มากล่าวให้ท่านผู้ชมได้เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความตอนหนึ่งที่พระองค์ท่านได้พระราชทานเมื่อสักครู่นี้ คือเรื่องของการ มีคุณธรรมค่ะ กระแสพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ความปรารถนาดีและความพร้อมเพรียงอย่างที่ได้เห็นในวันนี้ทำให้ข้าพเจ้าปลื้มใจมีกำลังใจมากขึ้นด้วยความเชื่อเสมอว่าความเมตตาความปรารถนาดีของท่านเป็นปัจจัยอย่างสำคัญที่ทำให้ความพร้อมเพรียงเกิดขึ้นดีขึ้นทั้งในหมู่คณะและในชาติบ้านเมืองแต่ถ้าคนไทยเรามีคุณธรรมข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจก็จะมีความหมายได้ว่าบ้านเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็จะอยู่รอดปลอดภัยและดำรงมั่นคงต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การถ่ายทอดสด ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในวันนี้
ท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติมาตราบจนทุกวันนี้ ความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดมา ทั้งนี้เป็นเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงเป็นร่มโพธิ์ทองปกป้องคุ้มพยันตราย พระองค์ทรงให้ร่มเงา ประดุจพ่อแห่งแผ่นดิน ที่ทรงปกป้องคุ้มครองลูกให้อยู่รอดปลอดภัย ทรงเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมจิตใจของปวงชนชาวไทยให้เยือกเย็นลง เปรียบเสมือนเทพเทวาที่คอยเนรมิตเสกสรรให้ประเทศชาติของเรานี้อยู่เย็นเป็นสุขสถาพร ดังนั้นพวกเรา พสกนิกรชาวไทย ถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันสรรสร้างความดี สร้างความสมัครสมานสามัคคี แสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อแห่งแผ่นดินและพ่อของเรา